สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เอจะมาวาด M3GAN ค่ะ หุ่นยนต์พี่เลี้ยงนะคะ อ่า เริ่มกันที่ดวงตากันเลยค่ะ นี่ แล้วก็วาดดวงตา เป็นคล้ายๆของคนนะคะ ค่อยๆวาดไปเลย นี่เลย ใส่ขนตาให้เขาด้วยนะคะ โอเค พี่เอก็จะวาดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตามตัวอย่างของรูปภาพเลยเนาะ อ่า โอเค ดวงตาสองดวงได้แล้วนะคะ อย่าลืมใส่ขนตาด้วยนะ อ่า ต่อไปเราจะวาดส่วนคิ้วค่ะ ค่อยๆลากเส้นคิ้วไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็จะมาวาดจมูกค่ะ อ่า อย่าลืมปากนะคะ วาดส่วนปากด้วย เมื่อวาดเสร็จแล้วเราก็วาดโครงหน้าค่ะ โอเค ตุ๊กตาเขาก็จะแบบมีแก้มนิดนึงนะคะ ต่อไปเราจะมาวาดเส้นผมกันค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ รออุปกรณ์แป๊บหนึ่ง อ่า มาแล้ว โอเค เส้นผมนี่คือเราก็ลากลากลากไปก่อนนะคะ ให้เป็นช่อใหญ่ๆก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ โอเค อ่า ต่อไปเราวาดโบค่ะ ชุดของน้อง M3GAN นะคะ ก็จะเป็นชุดเรียบร้อย แล้วก็มีโบติดอยู่ตรงที่ตรงลำคอเขานะคะ ตอนนี้เราก็วาดชุดเขาก่อนนะคะ ตามต้นแบบเลย เดี๋ยวพี่เอจะมาพูดถึงเรื่องราวของน้อง M3GAN หน่อยนะคะ อ่า M3GAN นะคะ เป็นหุ่นยนต์พี่เลี้ยงนะคะ อ่า ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้เลยเนาะ เป็นหนังเขย่าขวัญนะคะ ที่กำลังมาแรงเลยเนาะตอนนี้เนาะ เป็นตุ๊กตาที่แบบโหดมากเลยนะคะ โอเค เรื่องราวเป็นยังไงก็ไปติดตามชมกันใน Netflix แล้วกันเนาะ ค่ะ รู้สึกว่าเด็กๆไม่ค่อยจะดูกันเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันรู้สึกมันจะ น่ากลัวมากนะคะ โหดมากเลย อ่า โอเค จากนั้นก็ทำการระบายสีตามภาพเลยค่ะ ในช่วงนี้พี่เอจะ ให้ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดู การระบายสีไปเนาะ โอเค อ่าใกล้เสร็จแล้วนะคะ อาจจะมีภาพอะไรไม่รู้แลบออกมา ไม่เป็นไรนะคะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อ่าแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง เอ ที โฟร์ Kids ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่เอจะวาดรูปแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ